สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาทำนี่นะครับ หมูสามชั้นทอดเค็มนะก็จะเป็นสูตรสองนะสูตรนี้ก็จะไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับผมโอเค เราซื้อหมูมาครึ่งกิโลนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นสักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ นะครับ ชิ้นประมาณนี้ก็พอนะครับผม ก็เดี๋ยวเราขอหั่นหมูก่อนนะครับ เนี่ยนะครับเราตั้งกระทะนะครับผมเอา สามชั้นลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เทน้ำนะครับ ให้ท่วมหมูนะครับผม ประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็ รอ ให้ หมูสุกนะให้น้ำเดือดแล้วก็ให้น้ำมันระเหยนะครับผม จนน้ำแห้งเลยนะครับพอแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ใส่เกลือกับน้ำปลาในขั้นตอนท้ายที่สุดนะครับ เนี่ยนะครับพอน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็ใส่เกลือป่นไปสักนิดนึงนะครับสัก หนึ่งหยิบมือนะครับผม อันนี้ใส่เพื่อให้ดัน รสชาติหมูนะให้มีรสชาติมากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป เน้นน้ำปลาตอนสุดท้ายนะครับผม นี่นะครับพอน้ำแห้งปุ๊บนะครับเราก็จะ หรี่ไฟนะมาเป็นไฟอ่อนนะครับผม เดี๋ยวตัว ความร้อนนะครับมันจะไป ค่อยๆรีดเอาน้ำมันจากตัวหมูสามชั้นของเราออกมานะครับผม เราก็จะ ค่อยๆคนนะครับให้มัน สีมันเท่าๆกันนะ พอมันรีดน้ำมันออกมาปุ๊บสีมันเริ่มเกรียมเริ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราค่อยใส่น้ำปลานะครับ นี่นะครับพอหมูมันได้ระดับที่เราต้องการนะครับเราก็ใส่น้ำปลาไป สักหนึ่งช้อนนะครับ นะแล้วก็คลุกเคล้าหมูให้เข้ากันนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับผม รอจนกว่า ตัวน้ำปลานะครับมันจะระเหยแล้วก็ไปเกาะติดกับตัวหมูนะครับผม นี่นะ เราก็จะได้ หมูเค็มหอมๆอร่อยอร่อยนะครับเกรียมๆเนาะ แต่สูตรนี้นะครับก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะฮะพอมันเริ่มแห้งปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันจะชอบ กระเด็นนะครับจะชอบแตกเนาะ ก็วิธีที่เอาไปหวมกับน้ำมันแบบสูตรหนึ่งนะฮะอันนั้นจะไม่ค่อยแตกนะครับผมอันนี้ก็วิธีแก้คือเอาฝามาปิดนะครับผม โอเค ก็สองสูตรนะก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับสูตรนี้ก็จะประหยัดน้ำมันนะครับแต่ว่า ก็จะเสี่ยงน้ำมันกระเด็นนิดนึงนะฮะแต่อีกสูตรหนึ่งก็คือ เปลืองน้ำมันหน่อยนะฮะแต่ว่าอร่อยทั้งสองสูตรนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะกับ หมูเค็มสูตรสองนะครับถ้าใครชอบก็ลองไปทำดูนะครับผมไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ